Otrovert คือคำตอบสำหรับผู้ที่มักรู้สึกตัวเองไม่เข้ากับสังคม มาติดตามกันว่าคุณเป็น Otrovert หรือไม่ คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยเข้ากับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือไม่ คุณอาจจะเป็น Otrovert ซึ่งคำนี้หมายถึงบุคคลที่มักรู้สึกตัวเองเป็นคนนอกสังคม และไม่สามารถเข้ากับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์ คำว่า Otroversion เป็นคำที่ถูกกำหนดโดยดร.รามีคามินสกี ซึ่งเขาเป็นจิตแพทย์จากนิวยอร์กเขาใช้คำนี้มาเรียก ผู้ที่มักรู้สึกตัวเองเป็นคนนอกสังคม และเขาเชื่อว่าผู้ที่เป็น Otrovert ไม่ได้จำกัดเป็นเพียงคนเก็บตัว introvert หรือคนชอบเข้าสังคม extrovert แต่มีคุณลักษณะที่แตกต่างออกไป Otrovert มักมีความรู้สึกต่อต้านการถูกบังคับหรือถูกปลูกฝังความคิดจึงทำให้เขาไม่สามารถเข้ากับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มได้ เมื่อเราเกิดมาเราก็เป็นผู้ที่มีชีวิตโดดเดี่ยว จนกระทั่งเราเริ่มใช้ภาษาและสังคมก็เริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราชีวิตของเราจึงถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมการหาความปลอดภัยในสังคม และความกลัวต่อการอยู่คนเดียวมนุษย์ที่ไม่เข้ากับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็เพียงส่วนน้อยเท่านั้นซึ่งเป็นผู้ที่ยังคงเป็น Otrovert Otherness หมายถึงคุณลักษณะทางบุคลิกภาพที่มีความหมายว่า ความเป็นอื่น แต่ไม่ใช่ความผิดปกติด้านความสัมพันธ์ หรือความผิดปกติทางบุคลิกภาพ เพราะ Otrovert มักเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจอัธยาศัยดีและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้แต่ความแตกต่างคือการที่ไม่สามารถเข้ากับกลุ่มได้อย่างสมบูรณ์ แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณเป็น Otrovert Otrovert มักมีลักษณะที่เป็นคนที่ไม่เข้าใจว่าสังคมหรือกลุ่มคนอื่นคิดอย่างไร สบายใจกับการอยู่คนเดียวแต่รู้สึกโดดเดี่ยวเมื่ออยู่กับกลุ่ม มีความยากลำบากในการทำงานเป็นทีม ไม่ชอบขอคำแนะนำจากคนอื่น และมักตัดสินใจด้วยตัวเอง กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าตัวเองเป็นคนนอกสังคม มีความเอื้อเฟื้อและสุภาพต่อคนอื่นแต่ยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย Otroversion อาจทำให้คุณรู้สึกแปลกแยกและเหนื่อยล้ายิ่งถ้าคุณพยายามปรับตัวเข้ากับสังคม แต่ถ้าคุณยอมรับและเข้าใจความเป็น Otrovert ของตัวเองคุณสามารถใช้คุณลักษณะนี้เพื่อพัฒนาตนเอง และสร้างความสำเร็จในชีวิตและงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทำไมเราถึงต้องปรับตัวเข้ากับสังคม คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มาแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นได้เลย